ตอนที่หนึ่ง ผมชื่อมิโดเคนจิโร่ พูดเองเออเองอาจจะเรียงไงอยู่ แต่เราป๊อปอยู่พอตัวเลยทีเดียวแต่ว่า แม้แต่เราก็มีความลับที่ถึงตายยังไง ก็บอกใครไม่ได้เด็ดขาดอยู่ ใช่แล้วมันก็คือ อะ นั่นมันดิปใหม่ของอันจูที่เพิ่งวางขายเมื่อวานนี่นะ อ่าเรายังไม่ได้ซื้อเลย ใช้แล้วได้ feel ไงบ้างวะ การที่เราเป็นผู้ชายแท้ๆแต่ดันชอบเครื่องสำอางยังไงล่ะ แรกๆก็แค่แตะๆของน้องดูเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าข้างใครเครื่องสำอางแล้วเข้าเต็มเปา สมุดตัดแปะนิตยสารแฟชั่น สะสมเครื่องสำอาง แน่นเอียด เรื่องแบบนี้จะให้ไปบอกใครที่ไหนได้ แต่อยากลองวิชาแต่งหน้าที่อุตส่าห์สั่งสมมาจนถึงตอนนี้กับใครสักคนชะมัดเลยเว้ย นอกจากน้องสาวนะ ก็ตามนั่นแหละ ฉันขอลองฝึกกับแกหน่อยเหอะฮิวระ เออ กับผู้ชายเนี่ยนะ เริ่มแยกแยะไม่ออกละ จนได้สินะ ไอ้บ้านี่ เพื่อนสมัยเด็กฮิวระ มีเครื่องสำอางที่อยากลองอะตัวแกชอบผู้หญิงดีด้วย ปัดโถรำคาญเว้ย ราเมงร้านเทนยะเลี้ยงสามรอบไม่งั้นไม่เอา ไอ้ยะ โอเค เรียบร้อย ว่าแล้วเชียวรองพื้นตัวนี้เนี่ยเกรดดีกว่าเยอะเลย หืม หืม เจ๋งดีนี่นา ยังไงไม่ใช่ฉันแน่ ว่าแต่นี่นายชอบหน้าตาแบบนี้เองหรอกเหรอ ฮะฮะมามามันจะใช่ได้ยังไงกันเล่า อ้าวเห็นหน้าแดงแป๊ดเลยนี่ นี่หรือว่าบางทีเราอาจจะเผยสรรสร้างสิ่งเหลือเชื่อขึ้นมาซะแล้วก็ได้นะ ทีแรกก็กะว่าจะฝึกแต่งหน้านิดหน่อย เลยจับเพื่อนชายสมัยเด็กผอมกระร่องผมลกลุงลังมาแต่งหน้า แต่ดันกลายเป็นสาวน้อยแสนสวยอย่างคาดไม่ถึงสังอย่างนั้นน่ะ นี่นายชอบหน้าตาแบบนี้หรอกเหรอ เย็ดแม่มตรงสเปคเลยเว้ย เดี๋ยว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 ตรงสเปคแล้วมันทำไมกันเล่า หมอนี่มันเป็นผู้ชายนะเฟ้ย แถมยังเคยอาบน้ำหรือไปสระว่ายน้ำด้วยกันด้วยนะ เห็นขนตาตัวเองด้วย อ่ะ ปัดโถเว้ย อย่าขยับยุกยิกยุกยิกสิวะ มันน่ารักเว้ย ใจเย็นไว้สิ เราเป็นคนแต่งหน้าเอง มันก็เลยออกมาเป็นแบบที่เราชอบไงอยู่แล้วสิ นึกถึงเวลาปกติของมันไว้ เหยียบขี้หมามาวะ โอเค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  สงบจิตสงบใจไว้ นี่มิโด เหวออะอะไร อุตส่าห์แต่งหน้าได้เก่งขนาดนี้ ทำไมต้องปิดบังคนอื่นไว้ด้วยล่ะ บอกบอกไปยังจะป๊อปกว่าเดิมอีกนะ ผู้ชายชอบของแบบนี้มันบอกใครได้ที่ไหนกันเล่า คุณที่พอจะคุยเรื่องแบบนี้ด้วยได้นะ มีแค่แกเท่านั้นแหละ หืม อ๋อเหรอ มีแค่ฉันคนเดียวเลย พระเจ้าครับ จากนี้ต่อไปผมควรทำยังไงกับความรู้สึกสุดซับซ้อนนี้ดีครับ ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆอะ อะไร หลังจากจับเพื่อนสมัยเด็กมาแปลงร่างได้สำเร็จ กลับมาแล้ว เห็นแกบ่นว่าอยากกินน่ะเท่านี้พอได้ไหมล่ะ เครื่องเซ่นของวันนี้ บางครั้งผมก็เลยต้องซื้อของมาให้ฮิอุระเพื่อฝึกแต่งหน้าต่อไปเรื่อยๆ ว่าแต่ใส่ชุดบ้าอะไรของเองเนี่ย กลับมาแล้วเหรอ เมื่อกี้พวกพี่สาวนายเข้ามาเล่นในห้องน่ะ ของภูเขาเสื้อผ้า มาเล่นด้วยว่างั้น โดนจับไปเป็นของเล่นเลยเหอะ อืม แต่เสื้อผ้าก็เสื้อผ้าแฟชั่น แถมไม่ใช่ว่าใส่ไม่เหมาะด้วย แต่มัน โห นี่นะเหรอ ของใหม่ที่เขาร่ำลือ ไม่ได้ช่วยดึงความน่ารักของฮิอุระเลยสักนิด เอาวัตถุดิบชั้นสูงมานำเสียของขนาดนี้ อะไรของพวกเจ๊เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันมาเรื่องความน่ารักของไอ้หมอนี่ได้ยังไงตั้งแต่แรกฟะ ขันไม้ขัดมือเว้ย มานี่เดี๋ยวดิ เอ๊ะ เผลอมันมือจับแต่งเข้าเซ็ตทั้งชุดทั้งนั้น แต่ก็พอใจเว้ย สุดท้ายก็แค่เอาฉันมาเป็นหุ่นรองชุดนี่ว่า บู นี่ เหมาะไหม วะ เดี๋ยวนะ จังหวะนี้นี่คือโดนแกล้งให้ลนแล้วตอบอะไรบ้าๆออกไปทุกที งั้นตอบแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก ไปตรงๆเลยแล้วกัน เพราะฉันแต่งหน้าแต่งตัวให้ก็เลย โคตรน่ารักเลยว่ะ เอ๊ะ หืม เอ๊ะ งั้นผมไปแล้วนะ หืม โย ฮะฮิระนี่แก ชุดนั้นมัน ตั้งแต่วันนี้ไป ฉันว่าจะใส่ชุดนี้ไปเรียนละฮะ อย่าบอกนะว่าเป็นเพราะเราจับมันมาแต่งองค์ทรงเครื่องทุกวัน ก็เลยไปปลุกอะไรสักอย่างในตัวของหมอนี่ให้ตื่นขึ้นมาอย่างนั้นเหรอเฮ้อ คือชักจะเริ่มรู้สึกว่าใส่ชุดนี้แล้วได้เป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองมากกว่าขึ้นมาล่ะ อ่ะตัวว่าแล้ว ไม่ใช่ความผิดของนายสักหน่อยน่า ค่ะความผิดแล้วเหรอเนี่ย หรือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วฟะ แต่จะยังไงมันก็เป็นเพราะเราชะล่าใจเกินไป ฉันแค่ทำเพราะอยากทำเท่านั้นแหละ แต่ว่ายังไงฉันก็แต่งหน้าเก่งๆอย่างนายไม่ได้ ป่ะ เพราะงั้น เออ ถ้าทำได้ช่วยแต่งหน้าให้ฉันหน่อย ก็ดีใจนะ แค่นิดหน่อย นิดนึงก็ดี นั่นแหละ มา มันก็ต้องแหงอยู่แล้วสิฟะ เรื่องที่ฉันอยากทำ แกยังยอมมาร่วมมือด้วยเลย ถ้าแกอยากใส่ชุดนี้จริงๆแล้วก็ คราวนี้ฉันก็ต้องเป็นฝ่ายร่วมมือบ้างอยู่แล้ว ป่านนี้แล้วยังจะมาเกรงใจอะไรเล่า ไกแค่แต่งหน้า เดี๋ยวฉันแต่งให้เท่าที่พอใจเลย <laughs> ขอบใจนะ นายนี่นะมิโด ถ้าเป็นพูดนั่นพูดนี่ไปเรื่อย สุดท้ายก็แค่อยากแต่งหน้าฉันใช่ไหมะ หามาไม่ใช่สักหน่อยเหอะ ปากไม่ต้องกับใจเลยนะ ผมฮิอุระมิฮาเตะ ตอนนี้กำลังรู้สึกอึดอัดใจอย่างแรง พอเราแปลงโฉมมาเหมือนเด็กผู้หญิงปุ๊บ ท่าทีของเพื่อนสมัยเด็กก็แปลกไปอย่างชัดเจน เวลาสบตาด้วย ก็หน้าแดงและหันหน้าหนีไปเลย รู้สึกตัวอีกทีก็เอาแต่มองมาทางนี้ เฮ้ย อีแบบนี้นี่มัน จะน่าดีใจเกินไปแล้วนะ บ้าเอ้ย เฮ้ย นี่มิโด ฉันเปลี่ยนทรงผมมาละเหมาะไหม โอ้ ก็เหมาะกันดีนะ เหมาะกันเหรอ งั้นเรามาคบกันเลยไหมล่ะ ก็ว่าไปนั่นแน่ ดีจัง อ่ะโธ่ทำไมถึงต้องพูดอะไรแบบนั้นด้วยเล่า เกิดหวังเลยเนี่ยเห็นไหม เจ้าบ้ามิโดเอ้ย โอ้ยฮิวระ ช้า โทษทีโทษที มัวแต่เลือกว่าจะซื้อลิปสีไหนดีน่ะ เอ้า รอจนเบื่อเลยสิท่า โทษนะ อึก เพราะแบบนี้แล้วถึงตัดสินใจว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงขึ้นมา ไม่เอาด้วยแล้ว ฉันเกลียดแกมิโด งะไงงั้นนะเราอยากได้รถอื่นมากกว่างั้นเหรอ เออ อย่างที่บอก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฮิระจะใส่ชุดนี้มาโรงเรียน โอเคนะทุกคน ฝากตัวด้วยครับ ฮิระฮิระนี่คือเจ้าแว่นตัวละครลับที่ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีก็ไม่รู้นั่นใช่ปะ นั่นดิใช่ปะเนี่ย ไม่รู้ไฟตัวยังไม่เคยคุยกับมันเลยเลยเหอะ ฉันด้วย เออ ก็ต้องเป็นงี้แหละ เออ ไม่สบายใจเลย แต่ว่า ฉันจัดการเองได้นะ เดี๋ยวนายคอยดูแล้วกัน โดนย้ำไว้นี่สิ แต่แต่งหญิงมาแบบนี้นี่คือแสดงว่าชอบผู้ชายใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่แหละมั้ง เอ๊ะนึกไม่ถึงเลยแฮะ วิว แต่ว่า แต่งชุดนั้นเหมาะมากเลยจ้าฮิระคุง หืม ก็จริงแฮะ สุดยอดเลยเนอะ เปลี่ยนลุคได้ขนาดนี้เนี่ย เมคอัพ เออ อ่ะ ค่ะ ขอบคุณนะ เมื่อนั้นเองทุกคนในห้องก็เห็นต้องพ้องกันว่าจะยังไงมันก็ช่างปะไรแล้ว จบตอนที่หนึ่ง